สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม มันเป็นต้นเหมือนสาวน้อยปะแป้งอะครับ เนี่ยครับ ใบเล็กๆนี่จะ แต่ไม่รู้ว่าคนละต้นหรือเปล่า แต่น่าจะแบบเดียวกันนะครับ ทั้งกิ่งก้านทั้งข้อลำต้นนะครับ ใบนะครับ คล้ายกันนะครับ เหมือนสาวน้อยปะแป้ง แต่ว่าต้นนี้มันแปลก <laughs> ผมไปเจอมาครับ ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆดูเนาะ เป็นแบบว่าต้นไม้แปลกนะครับ สวยแปลกตานะครับ แต่ที่แน่ก็ ปลูกในอาคารดีนะครับ พวกนี้ครับเป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ ดูดสารพิษแน่นอนนะครับ อันนี้มันมีลักษณะพิเศษนะครับ เป็นร่องสีขาวเด่นชัดนะครับ ตรงกลางใบนะครับ ยาว ตั้งแต่โคนใบถึงปลายใบนะครับ ไอ้ส่วนลักษณะใบอะไรต่างๆลำต้นอะไรต่างๆก็เหมือนสาวน้อยปะแป้งนะครับ คิดว่าคงเป็นชนิดเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันก็กลายพันธุ์มาเนาะเลยสวยแปลกตานะครับเลยเอามาฝากเพื่อนๆดูนะครับ สวยๆครับ ไปเจอที่สำนักงานครับ สวยครับ ปลูกไว้ในอาคารสวยครับ ไม้พวกนี้จะชอบแบบที่ร่มรำไรเนาะเนี่ยครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คิดว่าคงพอแค่นี้นะครับ ก็ไปเจอพอดีไปเจอ ต้นไม้สวยแปลกตาแล้วก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ถ้าเพื่อนท่านไหนรับชมแล้วรู้ชื่อนะครับ ก็เม้นบอกใต้คลิปนะครับจะเป็นพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ